งานของผมนี่นะครับก็เป็นงานออกแบบนะครับเป็นงานของ graphic design นะครับเวลาทำทีนะครับก็ต้องอยู่หน้าคอมพิวเตอร์เป็นเวลานานเลย บางครั้งนี่ก็เป็น 10 10 ชั่วโมงเลยครับผมก็เลยอยากได้ห้องนะครับห้องทำงานที่มีบรรยากาศที่ตื่นเต้นครับให้เหมือนว่าเรากำลังผจญภัยอยู่ในโลกแห่งความฝันอยู่ตลอดเวลาเลย เวลาเรามีห้องที่บรรยากาศแบบนี้นะครับมันก็ทำให้เราคิดงานแปลกๆมีจินตนาการแปลกๆในการคิดงานได้นะครับยังไงก็ฝากให้คุณมัณฑนากรนะครับทำความฝันของผมนี้ให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาหน่อยครับ
โจทย์ของเราในวันนี้มาจาก graphic designer คุณมังชัยลดลครับ เดี๋ยวเราไปคุยกับมัณฑนากรของเรากันดีกว่านะฮะว่าเขาได้เตรียมไอเดียและคอนเซปต์การตกแต่งห้องวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง สวัสดีครับพี่หนุ่ม
สวัสดีครับ
สำหรับห้องทำงานในเมืองนะฮะที่ให้ความรู้สึกเหมือนผจญภัยในความฝันเนี่ยจะออกมาเป็นแนวไหนครับพี่
ครับสำหรับห้องทำงานของคุณมังนะครับ ผมอยากจะให้ออกมาดูเรียบง่ายสบายๆ แต่ว่าจะใช้เทคนิคการ match สีระหว่างสีน้ำเงินกับสีเขียวนะครับ ซึ่งเป็นสีที่อยู่ในคอนเซปต์การตกแต่งแบบ Fantasy เข้ามาช่วยนะครับทำให้ห้องนี้ดูน่าสนใจขึ้นครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นสีที่ปลดปล่อยความคิดและจินตนาการออกไป
ครับผม
นะครับ ก็คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราให้เวลาคุณหนุ่มกันอีกสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาดูว่าห้องของเราจะเป็นยังไงกันครับ สักครู่เดียวครับ
สำหรับสีที่ผมเลือกใช้ในวันนี้นะครับเป็นสีน้ำเงินกับสีเขียว ซึ่งจะเป็นคู่สีที่ใช้ในห้องทำงานห้องนี้นะครับ สีของที่นี่นะครับมีการจัดกลุ่มสีออกทั้งหมด 4 กลุ่มสีอารมณ์ และที่ผมเลือกอยู่นี้ก็คือกลุ่มสีของคอนเซปต์การตกแต่งแบบ Fantasy ครับ โดยผมเลือกใช้เทคนิคการ match สีน้ำเงินกับสีเขียวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูด้วยโปรแกรม Idea Color ที่ให้เราสามารถเลือกสีมาลองเปรียบเทียบก่อนจะไปทาในห้องจริงว่าถูกใจเราหรือเปล่า สะดวกจริงๆครับ
เป็นห้องทำงานที่ดูผจญภัยแล้วก็รู้สึกแปลกใหม่เหมือนที่คุณมังอยากได้เลยนะครับ และยิ่งสีที่อยู่ในห้องตรงนี้ก็ดูโดดเด่นมากเลย ไม่ทราบว่าพี่หนุ่มได้ใช้เทคนิคอะไรลงไปบ้างครับ
ครับผมเลือกใช้คู่สีเขียวกับสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสีที่อยู่ในคอนเซปต์การตกแต่งแบบ Fantasy นะครับเป็นตัวสร้างความน่าสนใจให้กับห้อง ซึ่งทำให้ห้องดูสนุกตื่นเต้น และผจญภัยเหมือนอยู่ในความฝันเพื่อให้คุณมังสามารถใช้จินตนาการในการทำงานได้อย่างเต็มที่ครับ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกับจุดแรกนะฮะ ซึ่งผมคิดว่าเป็นจุดที่น่าจะสำคัญที่สุดของห้องทำงานนั่นก็คือโต๊ะทำงานนี่เองครับ
อาชีพของคุณมังก็เป็น graphic design ก็เลยมองว่าน่าจะหลีกหนีจาก shape โต๊ะเหลี่ยมแบบเดิมๆนะครับแล้วก็ให้มันมีลักษณะโอบล้อมตัวเองครับ
ครับ
จะหันไปทางซ้ายหรือขวาก็ทำงานได้สะดวกแบบนี้ครับ
สำหรับตรงนี้เนี่ยได้วางคอนเซปต์อะไรบ้างฮะ
อยากจะให้ในห้องนี้มีมุมพักผ่อนกับมุมทำงานที่ดูอยู่ใกล้ๆกันเลยครับ
เราดูก็มีการใช้เรื่องของพรม
ครับผม
นะฮะแล้วเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้เนี่ยมีการมองหรือว่าวางลักษณะยังไงบ้างครับ
อย่างถ้าเกิดเป็นเฟอร์นิเจอร์แข็งเนี่ยผมจะพยายามใช้ทรงที่ค่อนข้างมีเหลี่ยม เลือกเป็นโทนสีเทาแล้วก็สีครีมครับให้มันดู drop จากสีของลายกราฟิกครับ
และในเรื่องของการใช้แสงตรงนี้เนี่ยได้วางลักษณะของแสงไว้ยังไงบ้างครับ
จะสังเกตเห็นนะว่าจะมีไฟซ่อนไว้ค่อนข้างที่จะหลายจุดนะครับ อย่างบางทีคนที่ทำงาน graphic design เนี่ยทำงานตอนกลางคืนเนี่ยบางทีแล้วเขาจะชอบปิดไฟทำงาน แต่ว่าพอเรามีโคมไฟอยู่หลาย ๆ ที่เนี่ยมันจะทำให้ห้องดูมีมิติดูมีความลึกมี depth ขึ้นนะครับ
เดี๋ยวต้องขอลองนั่งเลยนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้ สบายมากเลยนะครับทำงานเหนื่อยๆแล้วมานั่งตรงนี้นี่หลับเลยนะฮะลองนั่งนะครับลองนั่งครับ <laughs> นะฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการวางคอนเซปต์นะฮะของ Fantasy สำหรับ graphic designer โดยเฉพาะนะครับและนี่ก็คือห้องทำงานที่มีสีสันตามคอนเซปต์ Fantasy ของคุณมังชนดลครับ
ร่วมดีไซน์โดย TOA Color World สีไหน สีคุณ